สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับวันนี้พามาชมรถเกี่ยวกันบ้างนะครับในโซนของรถเกี่ยวเราก็ยังเหลือหลายรุ่นหลายคันนะครับรีบมาจองเด้อนะครับรีบมาสั่งจองรีบมาเบิ่งเด้อครับผู้ใดที่อยากได้รถเกี่ยวไว้ใส่งานนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับใครที่มีไร่มีนาหรือว่าอยากได้รถเกี่ยวไว้ไปรับจ้างนะครับมาหาเราได้เลยนะครับรถยังเหลืออีกหลายคันครับ อาทิเช่นคันนี้เลยนะครับคันแรกก็มาอัปเดตกันเป็นตัวช้างศึก Edition นะครับ อ่ะหลังจากที่ run แล้วแล้วก็มาเก็บ งานใหม่สักนิดนึงนะครับเพื่อความเรียบร้อยติดสติกเกอร์เป็นตัวรุ่นใหม่เป็นตัวนูนให้ นะครับสวยๆเลยตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับช่วงล่างลูกปืนนะครับอ่าคอสปริงเกลียวดันนะครับกวักดาวซิ่งนิ้วไทยเสงนะครับตัวนี้นะครับมาชุดเต็มเลยนะครับเป็นตู้แอร์ cabin นะครับรถจดทะเบียนปีหกสาม สองพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับมีท้ายซิ่งมาให้เรียบร้อยนะครับแต่งเต็มครับแต่งเต็มนะครับหรือว่าใครอยากได้แบบ เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบจะเก็บงานแบบนี้นะครับสเปคเต็มแบบนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับเก็บสเปคเต็มแบบนี้จะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับก็จะเป็น ดี ซี หกสิบ เอ่อ ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับเป็นรถจดทะเบียนปีห้าเจ็ดปีห้าแปดครับอย่างนี้ก็คือทำชุดเต็มให้นะครับเช็คพวกโซ่คอลำเลียงนะครับใส่เกลียวดันคอสปริง นิ้วนะครับนิ้วสปริงไทยเสงนะครับอ่าให้เรียบร้อยเบาะใหม่เก็บงานใหม่ทำเป็นโฉมจีโปให้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับมีท้ายซิ่งให้หล่อๆแบบนี้คันนี้จองแล้วนะครับเตรียมไปจัดส่งลูกค้านะครับอ่ะจองแล้วมาพูดทำไมเนี่ย <laughs> อ่ะนะครับอ่ะมาพูดเพื่อนะครับให้นะครับเนี่ยถ้าเอาคันนี้นะครับเนี่ยกำลังจะทำนะครับใครที่อยากจะจองก่อนก็ได้นะครับแบบนี้ก็สวยๆเลยนะครับเนี่ย เจ็ดสิบ จี ครับเนี่ยมาทำให้ใหม่นะครับพวกคอทางเข้าเราเปลี่ยนสแตนเลสให้คันนี้ยังว่างนะครับยังโสดนะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับจองก่อนได้เลยนะครับถ้าสเปคเต็มนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ว่าถ้าเอาธรรมดาแบบเกี่ยวธรรมดาไม่ต้องเก็บเต็มนะครับก็จะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับเนี่ยเหมือนตัวนี้อีกหนึ่งคันครับยังไม่มีเจ้าของ นะครับนิ้วสปริงใส่ให้เรียบร้อยนะครับนี่กำลังเก็บ นะครับเก็บสีพวกช่วงล่างนะครับแท็กสวยสองข้างครับ อ่าตัวนี้ก็เก็บเต็มนะครับก็จะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับนี่ ซี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับก็เดี๋ยวมาติดสติกเกอร์ G Pro ให้นะครับ ก็ถือโอกาสนะครับพามาดูนะครับช่างเราเช็คบิ้วนะครับเนี่ยคอสปริงนะครับปูปากปูคอเลสให้แล้วเรียบร้อยนะครับเช็คให้แบบสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังมีคันไหนที่ยังอยู่บ้างนะครับเนี่ยตัวนั้นหกแปดกำลังเก็บงานนะครับรถตรงนี้นะครับคือรถที่ลูกค้าจองทั้งหมดแล้วนะครับจองทั้งหมดแล้วอันนี้ก็กำลังติดสติกเกอร์ นะครับ มาชมนะครับ อ่ะรถเกี่ยวแบบธุรกิจครอบครัวนะครับงบประหยัดนะครับมาดูคันนี้ ดี ซี หกสิบ ครับรถเกี่ยวงบประหยัดแบบธุรกิจครอบครัวต้องมาดูคันนี้ นะครับตัวนี้เป็นรถรองกระสอบนะครับแล้วก็รถถือว่า สภาพสวยมากนะครับให้ดูโซ่คอ นะครับโซ่คอนะครับยังสวยๆยังตึงๆดีเลยนะครับ แท็กถือว่าสวยทั้งสองข้างนะครับแท็กถือว่าสวยทั้งสองข้างนะครับใช้ก็ใช้กันยาวๆนะครับเครื่องก็ติดง่ายมาก นะครับเครื่องก็ติดง่ายนิ่มนะครับอ่านิ่มติดง่ายผมต้องกดเซ็นเซอร์นี้ก่อน มันมีเซ็นเซอร์อยู่มือผมจับกล้องนะครับตัวนี้ใช้งานอยู่ที่ สามพันห้าร้อยหกสิบสอง ชั่วโมงพอดีมันต้องกดเซ็นเซอร์ครับมันจะติด เดี๋ยวผมขออนุญาตลงรถเกี่ยวแป๊บนึง ตัวนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับพร้อมเกี่ยวนะครับตัวนี้พร้อมเกี่ยวพร้อมลุยพร้อมดันได้เลยนะครับสำหรับใครที่หาแบบธุรกิจครอบครัวเอาไม่แพงมากนะครับก็แนะนำเป็นตัวนี้ครับ ดี ซี หกสิบ Plus นะครับรถปีห้าสองครับเล่มทะเบียนพร้อม ส่วน ดี ซี เก้าสิบห้า จี เอ็ม บวกพัทตัวนี้นะครับตามสภาพนี้นะครับ สี่แสนสี่หมื่น นะครับส่วนถ้าเช็คให้เก็บงานให้นะครับทำสีทำอะไรใหม่ก็เดี๋ยวมาคุยราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้รถปีห้าเจ็ดครับรถถือว่าสภาพสวยนะครับอีกหนึ่งคันครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับ อ่าตัวนี้ก็ สวยเหมือนกันครับเดิมๆ ปากเดิมคอเดิมนะครับสเปคเดิมๆแบบนี้ถ้ายังไม่เก็บก็จะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับช่วงนี้ คลิปรถเกี่ยวจะมาบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่ามันถึงฤดูการที่หลายๆท่านหารถแล้วนะคันข้างๆกันจะเป็น ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ ครับตัวนี้ปีห้าเก้าผมจะมีปีหกสามอีกหนึ่งคันนะครับอยู่ด้านหลังปีหกสามจะอยู่เอาที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ส่วนปีห้าเก้าเนี่ย ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับตัวนี้รถ สองพันสามร้อย ชั่วโมงรถสวยนะครับดูปาก นะครับ เป็นเกียร์ดันละนะครับ เกียร์ไม่เคยแกะ นะครับ ถอยมาดูตรงนี้หน่อย นะครับสภาพถือว่าสวยเลยนะครับพร้อมเกี่ยวนะครับพร้อมลุยพร้อมดันได้เลยนะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า ตัวนี้อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ อีกหนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับก็ จะเป็นตัวนี้นะครับ รถเกี่ยวยันม่านะครับ วาย เอช เจ็ดร้อย นะครับ วาย เอช เจ็ดร้อย นะครับพี่พา ลูกค้ามาทำอะไร อ่า วาย เอช เจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้ผ่อนได้ดาวได้นะครับคันเดียวที่ดาวได้อยู่ในร้านนะครับก็จะเป็นคันนี้นะครับวางดาวที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับส่งสามปีปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับส่งสามปีปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน รุ่นนี้จะมีปรับสมดุลอัตโนมัติด้วยนะครับมีระบบเขาเรียกว่าระบบมอนโลเนาะระบบมอนโลถ้าเป็นคูโบต้านะครับสวยรถสามปีเองนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยเบอร์โทรด้านบนนี้ครับณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีโทรได้สองเบอร์โทรหลักครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับ